อะไรอ่ะ
กูทำเหี้ยอะไร
อะไรอ่ะ3-1เอากูไม่ลงอะไรอ่ะอะไรอ่ะไอ้เหี้ยดูดิอย่างโง่เลยเหี้ยโง่ชิบหายขยะขยะไอ้สัตว์
ก็มาดิเหี้ย
ทำเหี้ยอะไรกูได้แม้แต่นิดเดียวไอ้คุยขยะไอ้เหี้ย
มันเล่นเนินเล่นเนิน
เล่นเนิน
ไอ้เหี้ยทำทรงไอ้สัตว์รีบๆลงเออไอ้เหี้ย
เยอะกว่า
เท่ทำทรงเท่ไอ้เหี้ย
ขึ้นเป็นเล่นเนินนะเนินเยอะ
เมื่อวานมันบับลุงใช่ไหมแม่งเจอ
ว้าว
พี่ตีวอ10กับ11นะอย่าลืมนะ
โอเค
ว้าว
เยอะดีนี่ว่า
ไปเลย นาฏศิลป์
จะส่องดูเลยว่าไอ้หมัดหมา
สเปคบาร์รัว
อะไรเอาไปชนไป
ไม่เสนอหน้าตัวแรก
มาดิพวกเหี้ย
มึงเสนอหน้าตัวแรก
ไอ้เหี้ยเหม็นไอ้เหี้ยเหม็นไอ้เหี้ยเหม็น
มึงอะไรเหี้ยโง่
ควายควายมึงโง่
เหี้ยเราพวกกันเองเจ้าเลยเราไม่เป็นโก้โก้โก้นะก็มาดิ
มึงงงเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เหี้ยพี่ได้ตอนอย่าเล่นเบา
ตาย
ไป
ตายดิเหี้ย
มาดิเหี้ย
เหี้ยโง่
ไอ้เหี้ยแก่ไม่ได้เล่นเลย
เหี้ยมันไม่ตีอ่ะมันไม่ตีไอ้เหี้ยมันไม่ตีไอ้เหี้ยมัน
เหี้ย
เจ็บปากก็แตกหน้าหนาวแล้วพวกมึงอ่ะไอ้สัตว์เจ็บปากแตกหน้าหนาว
ต่อยพี่กูทำเหี้ยอะไรอ่ะต่อยพี่กูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
กูทำเหี้ยอะไร
อะไรอ่ะ3-1เอากูไม่ลงอะไรอ่ะอะไรอ่ะไอ้เหี้ยดูดิอย่างโง่เลยเหี้ยโง่ชิบหายขยะขยะไอ้สัตว์
ก็มาดิเหี้ย
ทำเหี้ยอะไรกูได้แม้แต่นิดเดียวไอ้คุยขยะไอ้เหี้ยดูดิอะดิอะดิอะดิ
เป็นบอกว่าไอ้เหี้ย
ได้วะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงห่อไอ้เหี้ยแก่
กลัวจังเลยเหรอกูดูดิไอ้เหี้ยเอากูไม่ลงอย่างโง่เลยไอ้เหี้ยอย่างโง่อะ
ไอ้เย็นมึงห่อดิมึงห่อไอ้เย็น
ทำไรอ่ะทำไรอ่ะทำไรไอ้โง่ทำไรทำไรมึงไอ้โง่
หนังงอกอ่ะไอ้เหี้ยหนังงอกอ่ะห่อดิ
อย่างโง่เลยเหี้ยฆ่ากูไม่ได้เหรอมึงไอ้สัตว์ไอ้ขยะไอ้เหี้ยขยะเงี้ยไหม
พี่แดงโอ้โหพี่แดงตาย
ตายตาย
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
จกไอ้แดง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 
จกไม่ได้
จกไม่ได้
พี่แดงจะรีบบวกทำไมวะ
มันว่ะเหี้ย
ผมห่อพี่แดงได้ปะ
ไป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 
ห่อไม่ได้เพราะเมต้าเหรอ
เฮ้ยขโมยรถแม่งไปด้วยขโมยรถแม่งไปด้วย
เฮ้ยอันนั้นห่อเปเหรออุ้มห่อเปเหรออันนั้นตำรวจมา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 เร็วมาช่วยเร็วตำรวจตำรวจมาเร็ว ตำรวจ ใครวะเหลือสองคนนี้พวกเราปะ
พี่ทำอะไรกันครับเนี่ย
ช่วยบอก ไอ้บอยบ๊อบ
หมอผมเห็นหมอเข้ามาผมเลยตามเข้ามามันมีอะไรเหรอพี่
ผมกระทืบคนครับพี่กระทืบคนครับ
มันหนุกไหมอะพี่
พี่ไม่นัดอ่ะพี่ไม่นัดตายเหรอ
สนุกดีครับพี่เพราะว่ามันง่ายมาก
พี่ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เย้มันง่ายมากเย้เอ้ยอุ้มกี่คนอ่ะ สองคนเลยเหรอ มันจริงมันจริงไอ้เหี้ยมันจัด ถ้ามีของกับมันเลยอ่ะผมบอกให้มีของโคตรมันอ่ะ
ที่กูไม่มีอาวุธ เอาไปพวกพี่ดูวุ่นวายกันจังเลยพี่
กูไปให้หมอดิ กูไปให้หมอดิเราชนะแล้ว
วุ่นวายหรือโง่ก็ไม่รู้ เอาหน้าที่แล้วดิวันนี้ เลยเพิ่มไม่หน่อย แล้วเขามาตั้งโชว์รูมกันหรือเปล่าวะน่ะ เขาไม่เข้ามาทีเขาตั้งโชว์รูมกันหรือเปล่า
เติมสัก10,000อ่ะผมว่าน่าจะได้ของปะได้อาวุธปะถ้าเติม10,000 5,000อ่ะเติมสัก5-6,000ผมว่าน่าจะได้อาวุธสักชิ้นหนึ่ง อยากได้เกรดอ่ะถ้าเติมเกรดเท่าไหร่วะทุกคนอยากเติมเกรดอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ เคอร์ฟิวเย้เฮียเท่จัด
ก็แค่การ์ตูนพี่ก็แค่การ์ตูนแมวสีเหลืองไว้พี่ไม่มีอะไรหรอก
ไม่เกี่ยวครับผมมาดูครับผมไม่เกี่ยว ผมมาดูครับ ผมไม่เกี่ยวครับผมมาดูครับอะไรนะครับ อะไรนะ
ประกาศกาฟิลไหม
โรงแรม โรงแรมโอเคครับโอเคครับ
ไอ้เหี้ยอยากหาไอ้บอสแม่งโคตรป่วนเลยไอ้เหี้ย โหตำรวจเยอะอยู่ไหวอยู่ครับผมว่า นั่งได้ ทำไมเสียงไม่มีอ่ะ รถไฟฟ้าเหรอ รถไฟฟ้า
ไม่คือเมื่อวานมันไม่มีเอต้าวันฟังหลัง
หมอครับ ซื้อ
ใส่บินไม่ยังครับเนี่ยใส่ไปแล้วใช่ไหม
หมอครับซื้อยาตรงไหนล่ะครับ
ซื้อยาตรงนี้ซื้อไม่ได้หรือเปล่า
มีตู้
ฉีดยาไม่ได้ครับ
มีตู้ ATM ไหมครับ
เป็น story ครับ
ตู้ ATM มีไหมครับ
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
อยู่นี่ครับนู่นนู่น
ทางนี้ครับทางนี้ทางนี้
ไหนครับพี่
ว่ามีตรงเรามัน
นี่ตรงผมไม่ตรงผม
ร้านค้าใช่ปะ
ATM อยู่ตรงผมนี่นะครับตรงผมยืนเนี่ย
แล้วทำทรงเหี้ยพวกแม่งทรงโก้ไอ้เหี้ยพี่ตีมันเที่ยวจับ
ทรงโกจริงพี่ทรงโกจริง
ทรงแบบ
ทรงแม่งอย่างโกอะ
เหี้ยแม่งแพร่มเยอะ
อย่าง
แม่งยังใช้อาวุธไม่เป็นเลย
อาวุธอย่างเยอะไม่รู้จะแพทย์นี้อะไรก็ไม่รู้สัก
มีอาวุธตั้งเยอะปิดแบบกว่าจะปิดได้
พี่ถือก็ทำมายังพี่ถือเราได้เตรียมอาวุธแล้ว
ต้องฟาร์มต้องฟาร์มอาวุธมันครบหมดเลยนี่เหรอมันมีไม่กี่คนเนี่ยนะ5-6 คนปะ
ใช่มีน้อยมากครับที่หมัดเปล่า
ใช่
เจอมันเปล่าด้วย
มันก็โง่แบบ <laughs> กันเองอ่ะมันตายกันเองอ่ะ
ใช่ตายกันเองจริงอันนี้จริงเราด้วย
ลำอ่ะมันเจอลำมันลำกันเองอ่ะ
อ๋อเล็กอะไรอ่ะเราก็ลำ
ใครอะสายเชือ
รอแป๊บรอแป๊บพอ
เฮ้ยตะกี้มันอุ้มเพื่อนเราไปใครเข้าวอร์ดิ
เกมแล้วเกมแล้วเกมแล้วอย่างโง่เลยเห็นแล้ว
กี่คนกี่คน
เกมแล้วเกมแล้วคนเดียวอุ้มหมัดเปล่าไปด้วยนะโคตรควายอ่ะเหี้ยสมองมันกินอะไรวะอยากจะรู้มันอยู่ในเมืองอะมันกินอะไรวะ
ยาแพกยาแพกยาแพกยานะยานำก๊อฟ
ใครทนได้ทน
กินเชื้อราหรือเปล่าวะเหี้ย
ทนไม่ได้
เฮียชื่อ
ทนไม่ได้กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วจริง
ผมก็ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้ว
สั่นแล้วคนมีไฟมันน่ากลัวด้วยบอกให้กูไม่โดนโต้แล้วไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
ยอมไม่ได้ด้วยแค่นั้นแหละ
ไปซื้อยาก่อนเจอกันขายเนื้อหมู
ว่าไอ้เหี้ยไทยโดนแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นกู
ไม่เอาไง
นอนอยู่ไอ้เหี้ยมันอุ้มใครไปวะแต่กูคิดไอ้ไทยแม่งโดนแน่
ตาไม่ถึงกูหรอกพวกมันอ่ะ
กูกำลังคิดอยู่กูจะกาชาดิไหม
มันถอดเสื้อไงอ่ะ
ปามาก็ได้
ตัวเอ็ม
ตัวเอ็ม
เอาแล้ว
ไม่ไหวเหมือนไส้ไอ้เหี้ย
ไหนบ๊อบวะ
มันเน้นลุงจับ
นี่
จับ
ยกมือดิ
ลุงมีอาวุธคนเดียวไงมันเลยเน้นเว้ย
ใช่มันจะอุ้มกูแต่กูต้องไปเอาบัตรออกด้วยต้องไปเอาบัตรอะไรออกไม่รู้อ่ะ
ไอ้เต้าเหรอ
เออมันให้กูเอาออกอ่ะ
น่าจะบัตรไอ้เต้า บัตรผู้เล่นใหม่
กดใช้เอากดใช้เอากดใช้
ไปซื้อ
ไอ้ไทยรอก่อนดิ ไปด้วย
กูไปดูเช็ค survey ให้มันหน้าข้างหน้า
กูเป็นวัยอุ้มเอวลอยว่ะ
เหมือนกัน เราต้องไปใส่เข็มขัดแล้วล่ะ
วัยรุ่นเอวลอย
อันนี้แก๊งอะไรครับ หมอจะได้ประกาศคือเราถูก
ไม่เอาครับหมอ
เอาหมอผู้ชายไม่ได้ครับ
อยาก
หมอผู้ชายครับหมอผู้ชายครับ
หมอผู้ชายครับ
ขอหมอผู้ชายพูดได้ไหมครับ
ผู้ชายครับ
หมอผู้ชาย
อย่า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 
อันนี้ชื่อแก๊งชื่ออะไรอะครับ
หนวดขาวครับ
หนวด
ขาว
อะไรนะครับ
หนวดขาว
หนวดขาวหนวด
หนวดขาวครับ
หนวดขาวใช่ไหมครับ
พี่ชายมี story เหรอพี่ชาย
ใช่ครับ
น้าเขาบอกว่าชื่อหนวด
แก๊งถอดเสื้อดีกว่าน่ากลัวจัด
น่ากลัวผมไม่ได้มานอนอยู่ตรงนี้หรอกครับ
ไม่ได้เสือกเลยอย่ามานอนโรงพยาบาล
ไม่ได้เสือกเลยจะมานอนโรงพยาบาล
ใครจะเอาเลขวอลมานี่
อะไรนะครับหมอทำไมเสียงของหมอเขาเบาหรือกูได้ยินเบาวะ
ไปนอนเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ได้ไม่
ไม่ติดเปิดกัน
เสร็จก็ต้องรอ
ใช่พี่
จีเหล็กแป๊บเดียว
ใช่ลุง500 ลูกหมดละได้รถมาคัน
เท่าไหร่อ่ะ5,000เหรอ
ใช่ได้รถมาคันหนึ่งหมดละ
ที่ตีอาวุธไหม
ได้ตีวุฒิกล่องหนึ่ง
ตีเด็
ไปดิไป
ไปเลยเบล
เพราะมันเต็มข้างหน้า
ขอทีเดียวติดได้ปะขอทีเดียวติดได้ปะ
อุ้มมันดิอุ้มมันดิอุ้มมันดิ
มันจะไม่ได้ตีอะดิมันดักเราวนลูปเปล่า
เดี๋ยวพี่เอารถให้นะอีกคันหนึ่งอะพี่มีรถอีกคันหนึ่ง
พี่ตีต้องแยกไปอะถ้าไปด้วยกันไม่ได้ตีแน่นอนอะ
เดี๋ยวต้องรอ
พี่ตีแยกไปเลยพี่ตี
มีมอไซค์อยู่ฝั่งซ้ายอ่ะเอาป่ะ
เอ้ยกลุ่มอะไรเนี่ย กลุ่มชาย
ตีไปกับลุงก่อน
ตีมากูมาตีมากู
ตีไปกับลุง
แยกไปเลยแยกไปเลยเดี๋ยวเรา
ใช่ใช่พวกเราไอ้นี่เอง
รอเดี๋ยวรอไปกลาง
เราเดินไปทางล่างเราเดินไปนี่กระหลักกลาง
ไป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 